내 동생이 있는 곳은 좀 괜찮으려나?
I need to be on top of my game while on patrol.
รีไดไม่เปิดอ่ะใช่ครับเขาเลื่อนนะเพราะว่าเมื่อคืนผมดูแล้วแหละว่า iOS มันมันยังไม่ลง store เลยอ่ะผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเลื่อนครับเพราะถ้าเปิดก่อนเอ่อไอ้นั่นไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ Android ไม่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับไม่พอใจผมเองก็ไม่พอใจนะถึงผมจะเล่นถึงสองอันก็เถอะแต่ผมก็เข้าใจนะ แต่เหตุการณ์นี้มันควรจะจัดการตั้งแต่ต้นแล้วนะครับมันควรจะแบบว่าพูดคำไหนก็ควรจะเป็นคำนั้นนะมันไม่ควรจะแบบว่าต้องมารอ iOS เว้ยมันต้องรอ iOS ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแบบเปิดเอออย่างนั้นนะค่อยโอเคกว่านะ ว่างี้ไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะ อ้าวฝนตกแล้วเชียร์แล้ว ของผมลงอ่ะคืออะไร ไม่ Android อ่ะลง iOS ไม่ลงนะครับ เจ็ดบาทอัพสิกี่โมงเหรอครับประมาณบ่ายสามโมงตรงครับ ดีครับผมดีครับ เฮ้ย เอามาทำไมวะของวอล
I can't wait for my watch to end. I've been standing here for
아 참,
เฮ้ย
hours.
인근에 몬스터가 너무 많아 일을 할 수 없구만.
พี่ลงกี่โมงเมื่อคืนตีสี่กว่าตีห้าด้วย เมื่อคืนหลังไมค์ก็ไปเล่นต่อยกันนะครับ คนเดียวจะไหวไหมโอ้โหยาไม่พอชิบหายแล้วก็รู้ ไม่เป็นไรไหวก็ไหววะ อย่าตีหินข้าอย่าตีหินข้า ฮึบเรื่องดวงเนี่ยอย่างชอบ ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายอัปปีขวาแล้วกัน นั่นไง <laughs> ไปเล่นก่อนนะครับได้ครับผมเจอกันนะครับยังไม่เปิดนะครับลินไดก็ไม่รู้เปิดวันไหนน่าจะเลื่อนไปอีกไกลเลยนะครับ เรื่องดวงอย่ามาลองกับข้า ขวาร้ายซ้ายดีเมื่อกี้ขวาผิดแล้วเขาเรียกว่าอะไรเราต้องย้ำที่เดิม แล้วก็ถูกต้องนะ ดีครับบอย อย่าอย่าอย่า อย่า มันเลื่อนเหรอครับใช่ครับมันเลื่อนครับ อย่าไม่ให้เข้า โอ๊ยโอ๊ย เมื่อกี้ขวาไปแล้วก็ต้องย้ำซ้ายย้ำซ้ายไปเลย ถูกไหมถูกด้วยจัดไป ต่อไปซ้ายซ้ำครับ ใครให้ไป มาดิ มาดิ น่าเป็นสองตัวเลยเหรอ ย้ำซ้ายย้ำซ้าย ย้ำซ้ายย้ำซ้ายแล้วเอ้ยเอ้ย แตกแตกดีครับรออะไรแตก โอ้ได้แม็กพีน้อยเกิน หาได้ไฟฟ้ากับเดลิแต่ได้รถเวนเฮ้ยเกินไป อาจจะขิงขนาดนั้น อย่าโอ้โหอะไรจะดวงแย่ขนาดนั้นวันนี้ มีใครดวงแย่กับผมอีกไหม เดาอะไรไม่เคยทุก มาทางไหนวะ เฮ้ยเหี้ย ใช่มันก็ขิงได้หมดมันก็ขิงอย่างน้อยก็ขิงบิวได้อะเอออย่างน้อยก็ขิงบิวได้บิวปกรณ์นะครับคุณไปขิงบิวปกรณ์เหรอ ผมเพิ่งได้ดันรถเวงมาสองตัวเองลองมาขิงดูดิ บินเลยนะ ซ้ายแล้วกันย้ำซ้ายไปเรื่อยอย่าบอกนะผิดอีกอะโอ้โห เฮ้ยได้ของโคตรกาก อยากได้ของดีๆกับเข้าบาง มึงพุ่งมาแต่ไกลนะไอ้เวน วัด วัด วัดอย่าพึ่งวัด อย่าไปไม่ได้รีบอ้าแตกแตก โอ้อีกแล้วอะไรจะดวงซวยขนาดนั้นไอเราก็ไม่รู้เจียแล้วเจียแล้วเจียแล้วอย่าเพิ่งแตกหินอย่าเพิ่งแตกหินอย่าเพิ่งแตกหินอย่าเพิ่งแตก โอ้หินอย่าเพิ่งแตกหินอย่าเพิ่งแตก มาส่ง quest ในตอนนี้วะ <laughs> ถามจริงดิ โอ้โหดวงโคตรซวย อะไรจะซวยได้ขนาดนั้น ไม่ได้ของดีแล้วเว้ย ถูกหน่อย เออแม่งเอ้ยถูกแต่เลเวลแรก อยากได้ดาวเยอะๆ ทำไมป่วยอ่ะ มีคนดูสิบเอ็ดคนจริงปะเนี่ยเงียบจังเฮ้ยน้อยอีกแล้วคนเขารอดูเจ็ดบาทกันเขาไม่ได้รอดูผมเล่น Dragonica ผมเล่นเกมไหนคนก็ดูน้อยหมดเลยนะครับยกเว้นเจ็ดบาทอะนะ เจ็ดบาทเปิดแล้วเหรอขี้เกียจเข้าเลยอะโอเคเดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวไป เฮ้ยถึกเกินถึกเกินถึกเกินเราอะถึกเกิน เปิดแล้วใช่ปะเดี๋ยวจบ stage สุดท้ายละ คือมึงจะไม่ให้กูเก็บของอะไรเลยเหรอ
내 동 생이 있 는 곳은 좀 괜 찮 을 려
ก็เกินไป
I need to be on top of my game while on patrol.
나?
โอ้โหได้ของ Tapper Movement Speed เหรอของสามชิ้นใช้เซต Movement Speed Attack Range อือฮึ โหได้แล้ว I need healing I ต้องการเลือด โอเค เปิดแล้วครับใช่ไหม ได้เดี๋ยวได้ดู มีคนสุ่มได้บานแล้วเนี่ย
다시 해야 하는 가?
ฮะได้บานแล้วเนี่ยคืออะไร สุ่มได้ตัวใหม่นะ คือเขาทำมาเพื่อแบบว่าให้เอาตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้มาแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตู้มันเป็นยังไงนะ
Greeting.
เดี๋ยวไปดูกัน
So, how many bad guys have you slain today?
Great to see you.
เออ เดี๋ยวก็ต้องลงไลฟ์อีกนะครับ
Welcome.
ขี้เกียจลงจุงเบย
I've just got some really great stuff in today.
ไม่เอ้ยอุตส่าห์ได้กุญแจลาวาร่อนน้ำสอง เฮ้ย หัวร้อน ฝนก็ตกเสียวเน็ตหลุดเกินตอนเนี้ย ซื้อยาก่อนไว้พร้อม รบ
Hi, how can I help you?
Hi, how can I help you? ซื้ออันที่แพงที่สุดเลยเวลสี่สิบบวกไป เลย อันนี้มาเท่าไหร่
Let's see how much I made.
สองร้อยเลย เออ เราต้องใช้เยอะ อันนี้ล่ะ สามร้อยเลย เออ เราต้องใช้เยอะ เดี๋ยว ใช้เยอะครับ ส่วนยาก็นิดๆหน่อยๆร้อยพอ
오늘은 왠지 장사 가 잘 될 것 같은 느낌 인걸?
อย่างละสองร้อย โอเคกุญแจขายไปเลย ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ขี้เกียจเปิดด้วย อันนี้ขายทิ้งไป ไม่ได้รี skill อยู่แล้ว ขายไปสี่สิบสี่สิบ ขายไป ไม่ได้ฟาร์มของอยู่แล้ว
소울크래프트를 나보다 잘 다 루는 사람은 없 지.
Welcome. Feel free to take a look at my stuff. Hi, how can I help you? Welcome. Feel free to take a look at my stuff.
เด็ดเรซาตัวละศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ก็เยอะนะ อ๋อ มีคนสุ่มได้บานแล้ว มันได้ง่ายครับ มันเป็นตู้ดักเพชรอะก็คือคุณไม่อยากสุ่มตาลอตเองคุณก็มาสุ่มตัวนี้ผมก็บอกแล้ว มันเป็นของ limited ซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้ได้ยากอะไรนะ เพราะเขาต้องการจะขายตู้ทุกตู้เว้ย ป่ะ เดี๋ยวไปกัน เปิดแล้วใช่ไหม ผมจะได้ไป เข้าไหนสิ
The clouds seem dark. That's not a good sign. The world is an evil place these days.
โอเคปะงั้นเดี๋ยวเจอกันในเจ็ดบาปครับผมเนาะเจอกันครับเดี๋ยวผมลงแล้ว เจอกันในเจ็ดบาปครับรอสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวขึ้นเจ็ดบาปสักครู่หนึ่งเนาะโอเคครับบ๊ายบายฮะเจอกันครับ